ค่ะ วันนี้ก็เป็น review อัลบั้มแรกเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีก็เป็นอันนี้ก่อนละกัน คอนของ Glof-Mike นะคะ The Closer Glof-Mike by Puriku เป็นคอนทัวร์ทั่วประเทศนะคะของ Glof-Mike ออกมานานแล้วล่ะ จริงๆ <laughs> แต่ว่าเพิ่งไปตามเก็บมาเนาะ ดูข้างในกันดีกว่าอะดูข้าง ก็จะมีนี่ค่ะ เป็น VCD 2 แผ่น แล้วก็เป็นสมุดภาพ อีกหนึ่งเล่ม ข้างหลัง ก็มี โอ้แท็กนี้ตามนี้ ที่ซื้อพอนี้แหละ <laughs> โบนัสแท็ก ชอบดูพวกเบื้องหลังอะไรอย่างงี้มากกว่า ดูข้างในกันดีกว่า เป็นนี่นะคะ กระเป๋าเนาะเปิดออกมาไม่ได้ต้องเอาอันนี้ออกก่อนโอเค อันนี้มีภาพด้วยไม่เท่มาก <laughs> โอเค มาดูข้างในกันค่ะ ออกมาก็จะเป็นนี่ VCD 2 แผ่นนะคะ น่าจะทำ DVD ไปเลยเนาะจริงๆ <laughs> อันนี้ก็แผ่นแรกเป็น concert เนาะใช่ไหมเอ่ยอยากดู ใช่ เป็นครึ่งแรกค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งเป็นสกรีนเรียบๆปกติไม่มีอะไรเดี๋ยวค่ะเก็บมาแล้วกัน ดูไฮไลท์คงอยู่ที่สมุดภาพแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ไปจัดนะคะ ก็เป็นนี่เอ้ยอันนี้ก็บอกอะไรเนี่ย artist มี guest band แล้วก็แดนเซอร์โอ้ยรูปนี้สวยมากเลย เอีย สู้สู้ ว้าว <laughs> ทำไมต้องซูมเป็นรูปแบบนี้ นี่กลับบ้าง นี่รูปนี้แจ่มถ่ายสวยมาก นี่กับพิงกี้นะคะ พี่ไม้ นี่โซโล่ น่ารักอะ <coughs> ไม่ค่อยอวยไม้เลย <laughs> นี่ก็เป็นแตงทูนะคะ อันนี้ของ พี่ก๊อฟ อันนี้ของพี่ไม้ ตึ๊บตึ๊บ หมดแล้ว อันนี้เป็น อะไรวะ น้องคนที่เกี่ยวข้องเนาะ จบปิด หมดแล้ว ค่ะ ก็ เท่านี้เนาะ มี ไว้โอกาสหน้า ถ้ามีโอกาส หน้าก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ